โอ้ย ขี้ฝุ่นลงเบิด เอา เห็นเพิ่นผัดข้าวเป็นตาแซ่บ เฮาก็สิมาผัดข้าวคือกัน เอาน้ำมันลงไปก่อนครับ ถ่านเฮาคือสีแตกๆ แท้น้อ ผัดข้าวสูตรเชฟครับมื้อนี้ เชฟมาแต่ไกล ผักกระเทียมเหี่ย ถ้าน้ำมันมันเดือดครับ มันเดือดจักหน่อย เฮาก็สิทอดไข่ก่อนเนาะ โอ้ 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 บางคนเพิ่นก็ถามเนาะ ว่ามีดนี่ซื้อมาแต่ไสว่าซั่น โอ้ หาซื้อยากแล้วครับ มีดตั้งแต่โบราณโบราณ ตั้งแต่คราวเป็นเชฟแต่ทีแรกครับ โอ้ ไฟก็ลุกแล้วบาด ว่าแม่นสิตีมวยเอาโลดบาด สูตรเชฟครับ ถ่าน้ำมันมันเดือดหน่อย ก็สิเอาไข่ลงครับ นี่ คนละหน่วยเฮา เคาะใส่หัวไผหัวมัน กก เอา มื้อนี้มาอยู่เถียงนาครับ มื้อนี้ ใส่เลย โอ้ย แบบบ่ติดกระทะครับ นี่ ผัดไข่มันสุกครับ เอาลงไป ไฟอยากแฮงแหน่หน่อยครับ สูตรทางนี้สูตรเร่งรีบ เอา คนทะ คนเล่ คนเล่ อันนี้ซีอิ๊วดำครับ ปุ๊บ น้ำมันหอย ปุ๊บ ซีอิ๊ว ใส่หลายแซ่บหลายครับ ซอสบ่ เกลือยังนอมัน เดี๋ยว ผักนำ
มันเป็นตาแซ่บเลยอะ
โอ้ สูตรเชฟ คือเป็นตาแซ่บเลยจังได๋
มันจะตอกไข่ละ
อันนี้คือผักคะน้าครับ ฮึบ คนเล่เลย มะเขือ หรือว่าหมากเล่นครับ เอา คนครับ
คนได้หอยก็หอย
ไฟมันแฮง โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้หอมครับหอม ข้าวผัดสูตรเชฟดำครับมื้อนี้เอาโทษฮะนี่ ผงวิเศษครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยมา โอ้ ฮึบ เหี้ย น้องวุฒิก็สิเป็นผู้ซีมคือเก่าแหละครับ มา ไปเอาพามาไปจับอันนี้เฮา เห็นเพิ่นผัดข้าวเฮากับผัดข้าวคือกันแหละครับนี่ แห้งเป็นตาแซ่บ เป็นไดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่อยบ่ ผัดข้าวใส่ผักคะน้าครับใส่ไข่หอมๆเลยมันเดี๋ยวมากินกับงัวครับมากินอยู่คอกงัวมัน ได้บ่ จานเฮาดิ จานมา สุกแล้วครับ